สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน วันนี้เฮากะสิไปอันหาสะเคดพี่น้องเอ้ย จักมันสิได้หรือบ่ได้เนาะกะเฮากะ ไปหาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะอัน ยามบ่ายๆเนาะ อันอากาศดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่แดด แต่ว่าบดลมหนาว หนาวแห้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลมก็แห้งเนาะ เอาตอนนี้เฮากะสิไปหาสะเคดเลยเนาะ เอาตอนนี้กะเฮากะ เดินทางไปเลยเนาะ ไปหาอยู่หากินนะพี่น้องเอ้ย มีอันคู่นะเฮาเห็นอ่างเฮากะสะเนาะ ว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะก็ไปเบิ่งน้ำเดียวเลยพี่น้องเอ้ย แต่เฮากะ ยังมีหูจักเนาะเพราะว่าเฮากะ ท่านได้เคยไปหา เฮากะสิ ลองเบิ่งมื้อนี้ละ ตอนนี้กะมาฮอดโฮยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้กะน้ำโฮยเนาะ ป่าอยู่วังนี่ก็หลายอยู่นะพี่น้องเราเห็นอยู่ แต่ว่าเราบ่ได้ชะ เราไปหา ชะอ่างเล็กอ่างน้อยมัน อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ลมก็แห้ง ขุดบังนูหูจิรอนี่ จันทง มาขุดบังนูหูจิรอนี่ มันเถอะมันมีเควดดิ
โกงไม่นะคะมันจัด
เห็นปะ
บ่
หูเป้า ขุดเครียดอยู่เดินอื่นพี่น้องเอ้ย คุณหูจิรอหางเนาะ หูเป้าพี่น้องเอ้ย ไม่มีเครียดจ้ะ เอาตอนนี้เราก็มาฮอดโฮยลงโฮยนะพี่น้องเอ้ย ลงฮอดโฮยแล้วเนาะ น้ำก็แห้งไปละ แต่เฮากะหาสะเขตนำมื้อนี้ละ เดี๋ยวเฮาสิเลาะไปทางหน้าอีก ว่ามันสิมีน้ำอ่างเล็กอ่างน้อยเฮากะซะพี่น้องเอ้ย เห็นเขตแล้วพี่น้องเอ้ย เขตกับเขตน้อยนะ <laughs> ก็ได้เขตตัวนึง หาสะอะ ไปสะได้ไหมช่างทอง <laughs> มีเห็นจ้ะ เขตก็หลายอยู่นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาอันคุบบ่ทันมันเนาะ มันกระดองไวโพด หาไงไม้ไงขี้เหยื่อแถวนี้ละ ปลาบ่ ตอนนี้เห็นปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาซิว นี่พี่น้องเอ้ย น้ำกันน้อยๆ นึงเนาะ ปลาซิวน้อย
น่ะ ปลาอยู่
นี่ปลา ปลาก็น้อยเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮามีเอามันเนาะ ปลาน้อย
ทางนี้ น่ะ ตัวนี้ปลาตาย
เออ น้ำมันน้ำแห้งปลามันแล้วดิ
ปลาชุดลายนี่
เก็บเอาเลยไหม
ไปเย็นเลย ไปเย็นเลย
<coughs> มันมื่นน่ะ ได้บ่ป้าแกหน้าตรงใหญ่นึง
ได้ป่ะ
เฮาพี่ละ
เอาพี่ป่ะ พี่เด้อ
คนนี้ละกัน
คนนี้ป่ะ
เออ
เอานี่
ตัดได้ไหม
นั่นน่ะเอาละ ได้ป่ะแม่
เออได้แล้วนี่ ได้ตัวนึงพี่น้องเอ้ย คิดจีน่าเนาะ
นี่เจ๊ได้ไป
มาน่ะพระนั่นไปรับพระนั่นด้วย พระนั่นคุณล่ะ ได้ละ หันอันนี้
อันนี้
อันนี้ อันนี้ เกล็ดหลายนะพี่น้องเอ้ย ไปรับพระนั่นจังก็ มามามา ไปแล้ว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 
เด้อ คือด่าบ่ นี่แหละแม่ดีๆนะ ดีนะ เห็ดนะกินเห็ดเลย
ว้าวกระปูใหญ่พี่น้อง ว้าวมีกบบ่เนาะ ว้าว ใหญ่เลย มันมีพระนี่หรอ ว้าวเลิกเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอ็ดเอ็ด
ขุดอีคุ้งมามันเลิกมันเลิก
นี่ได้ก็เอ็ดเหมือนกัน
อ้าว เขียดหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขียดน้อยเนาะ บ่แม่นเขียดนาดอก หั้นๆๆ ตัวนี้เลย
เขียดนา
เขียดนา หันเอาวะ
เอานี่ นี่
ขาด ขาด
เด้อ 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 แม่งเอ้ย เด้อ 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 เด้อ
เฮากะเลาะห้วยนี่ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
เอาแม่กะปูตัวนี้ใหญ่เติบ เอาไหม ใหญ่เยอะบ่นี่ ใหญ่เติบ
กะปู
หนีบเล็บ
ตอนนี้เฮากะเลาะห้วยนี่ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย หาสระอ่างเนาะ น้ำก็ใสพี่น้อง มาถ่าย ไปเร็ว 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 โอ๊ย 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 นี่ ได้อีกแล้ว
กบบ่นะ
เขียดนาใหญ่นี่ หักแข้งมันเนาะ
ไปหา นี่ปลาคอ ปลาคอ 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 ปลาคอ
ปลาคอกลางบ่ ได้แล้ว นี่เอา โอ๊ย โอ๊ย เข็ด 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 นี่ได้เขียดอีกแล้ว หมานแต่เขียดพี่น้องเอ้ย หยังหุ่นพุ้นนะ เขียดนาเนาะ
ได้แล้ว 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 นี่ นี่ ได้คือกัน ได้คือกัน นั่นนี่ นี่ นี่ นี่อีกแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอเห็นซ้ำเจ้า
เฮ้ย เด็กแล้ว
มาตอนนี้เฮาเจอกบใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็งมเบิ่งเนาะ ไป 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 นี่พี่น้อง พี่น้อง ได้แล้ว กบก็ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย หักขามันก่อนเนาะ อย่ามันไป เอาคู่มาเอา ตอนนี้เฮากะเลาะลงไปเบิ่งทางพุ้นอีกพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิมีอันอ่างบ่เนาะ เฮาสิไปหาเลาะเบิ่งอีก ตอนนี้เฮากะกำลังสิเลาะลงไปเตอพุ้นเลยๆ พี่น้องเอ้ย เขียดเฮากะพอได้ปิ้งแล้วนะ ได้กบตัวหนึ่งเนาะ เฮากะสิเลาะลงไปพุ้นอีก ป้า เสียงนกกะฮ้อง นกกะฮ้องจิ้วจ้าวจิ้วจ้าวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีเนาะ บ่อนไงเขียดกะหลายพี่น้องเอ้ย เฮากะไงเบิ่งตามมันก้อนหินน้อยนี่ละ นั่น นั่น กะปู กะปู กะปูน้อยพี่น้องเอ้ย นั่น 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 เขียดกระดองไปเรื่อยๆ เฮาก็มีทันมัน อะเกย เขียดน้อย น้อยแท้น้อยว่า นั่น อุ๊ย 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 ว้าย ว้าย ตายแล้วจัน จี้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เลย เขียดนา เฮาก็สิเลาะไปต่ออีกเนาะ แต่ว่าหาสะก็ได้อยู่นะ ตามก้อนหินนี่ ก้อนหินน้อยนี่ แต่เฮาก็สิเลาะลงไปเบิ่งตาเตอร์พุ้นพี่น้องเอ้ย ทางพุ้น ว้า ฮูกะปูก็ใหญ่พี่น้อง เบิ่ง ฮูบักใหญ่นะ นี่เฮาก็เห็นกะปอมพี่น้องเอ้ย นี่เลยเนาะ กะปอมกะมันหนาวนะ มันกะบ่ไป มันกะค้างอยู่นี่ละ มันหนาว เฮากะบ่เอามันเนาะ ปะมัน เฮาบ่อยากได้ วังนี่กะน้ำยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำกะใสใสเนาะ ใสงามอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เลยเนาะ น้ำกะใสงามมาเลย น้ำยังหลายอยู่วังนี่ แต่เฮากะสิเลาะลงไปเรื่อยๆ เนาะ บรรยากาศอากาศดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้แดดฮ้อน ครึ้ม คืออันฝนสิตกนี่ละ เอา ตอนนี้เฮากะได้อันลอดดงลอดป่านี่ไปพี่น้องเอ้ย ก้มลอดก้มลอดไปแบบนี้ละ มีปลาบ่วังนั้น วังต่อหน้าเฮานี่ได้ ข้างหลังกะมีอยู่ แต่ว่าอันวังใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่เฮาหามันวังน้อยเนาะ หาอ่างน้อยๆ เฮาหางมอ่ะ อันนี้กะน่าจะมีอยู่นะเนี่ย วังนี่นะ แต่มันใหญ่ เฮาก็สิได้อันเลาะเมือพี่น้องเอ้ย เฮาเลาะลงมาฮอดนี่แล้วเนาะ ฮอดทางเมือละ เฮาก็สิได้เมือได้บัดนี้
เขียดบ่ เขียดบ่
เขียดบ่
นั่นน่ะ ออกละ
ออกละ ไล่ไล่ไหม เฮ้ย มีเห็นใช่ไหม
นั่นน่ะ ยังเลย ยังเลย ก้นไหลลง ได้ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ ปลาใหญ่ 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 นี่
ปลาใหญ่บ่
เออ ใหญ่ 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 ได้บ่ ได้บ่ เอาน่ะ ขีดตัวนี้บ่
นี่ โอ้ย อันนี้ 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 น่ะ พอละ
เอานี่จ้ะ โอ้ ปลาค่อใหญ่นะ
อ้ายเห็นซ้ำเป็นหมานพี่น้องเอ้ย อ้ายเห็นซ้ำเจ้าคือหมานแท้
ยังเลยแม่งเลย
งมอีกเด้อ สิละบ่ สิละบ่ปลาปะ
แม่นปลา
นี่แม่นปลาช้ำเขต
คือนี่ ละแค่กะจะกำเต็มมือดิละ นี่ เขียดเลยเห็น
เห็นนี่แล้วบ่
เห็นแล้ว เขียดเลย ซ้ำ เพื่อได้เนาะ เห็นซ้ำ เออ ตำกินมือ
เขียดพี่น้องเอ้ย ว่าปลา มันแม่นปลาซ้ำเนาะ
มืดแล้วนะ เห็นยัง มืดตำกินมือเลย ก็ได้ไอ้ทำเห็นกิน โอ๊ย เป็นชื่อเป็นเห็น จ้า วันนี้นะ
ได้แล้วดิ
ได้บ่ไอ้จ้า
ได้อีกแล้วเขียด เขียดจีนา ไป เมือบัดนี้
บ่แล้วก็ไป
เอา ตอนนี้เฮากะเดินทางกลับเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันเขียดเฮากะได้หลายเติบ ได้พอปิ้งอยู่ ตอนนี้เฮากะมาฮอดอันที่พักเฮาแล้วนะพี่น้องเอ้ย เฮากะสิมาอันปิ้งเขียดเลยเนาะ นี่นะพี่น้องเอ้ย เขียดของเฮากะได้บ่หลายเนาะ ก็พอได้ปิ้งอยู่ แล้วกะกบกะตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮากะสิปิ้งเลยเนาะ เอา ตอนนี้กะอันกบกับเขียดของเฮากะหนีบแล้วเนาะ เฮากะสิเอาไปปิ้งเลยนะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ตอนหนีบเฮาบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ แต่เฮาสิให้เบิ่งตอนเฮาสิไปปิ้งเนาะ นี่เลยพี่น้องเอ้ย ป้า ไผ่กะก่อสลานอยู่ กบกับเขียด กบกะเฮากะลอกหนังมันออกเนาะพี่น้องเอ้ย ลอกหนังมันออกแล้วเฮากะเอามาปิ้งเนาะ เอ้า ไผ่นี่ก็ควันแล้วบัดนี้ เอา ตอนนี้การปิ้งเขียดของเฮากะเริ่มสิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย แฮมแล้วเนาะ น่ากินพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แดงอ้อยๆ อยู่ มันพี่น้องเอ้ย เขียดนากะ เอา ตอนนี้อันปิ้งเขียดกับปิ้งกบของเฮากะสุกแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้วเนาะ แต่ว่าเฮากะบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งนะ เพราะว่าอันเฮาบ่ได้มีขากล้องเนาะ นี่เลย ว้า น่ากินพี่น้องเอ้ย เป็นตายากแท้ เอา ตอนนี้เฮากะอันปิ้งกบกับอันปิ้งเขียดเฮากะสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮากะเอาไปกิน แต่ว่าเฮาบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อันมีขากล้อง เอา อันคลิปเฮาคลิปนี้กะขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เข้ามาเบิ่งแล้วกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปแน่เด้อ ขอขอบใจ คลิปหน้าพ้อกันใหม่